안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับล่าสุดนี้เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับลิซ่าของเราได้ลง IG นะครับใน lalala lisa_m นั่นเอง เป็นรูปสวยๆที่ลิซ่าเนี่ยถ่ายมาฝากกันนะครับ แฟนๆบอกว่าน่าจะเป็นโรงแรมที่ลิซ่าไปพักนะครับกับมินนี่นั่นเอง ซึ่งมินนี่ก็มาคอมเมนต์ด้วย แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ แฟนๆนอกจากจะโฟกัสไปที่ความสวยแล้วก็เอวสับเอวหวานเอวพริ้วของลิซ่าแล้วเนี่ยดูธรรมชาติต่างๆ ก็ยังดีงามมากๆ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่เตะตาแล้วก็บาดหูบาดใจมากๆ นั่นก็คือเสื้อที่ลิซ่าใส่นั่นเองนะครับ เสื้อยืดสีเหลืองธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่ว่านั่นแหละนะครับ ความไม่ธรรมดาของลิซ่าสามารถทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูไม่ธรรมดาได้ เสื้อที่ลิซ่าใส่นะครับมีลายสกรีนที่เป็นตัวหนังสือข้อความภาษาอังกฤษอยู่ตรงที่หน้าอกของเสื้อด้วยนะครับ เป็นความหมายหรือว่าเป็นคำพูดประโยคที่บอกว่า my lawyer can beat up you lawyer นั่นเองนะครับ ซึ่งข้อความภาษาอังกฤษนี้เนี่ยความหมายก็คือแซบสะทวงสะท้วงสะทวงใจมากๆเลย โดยเฉพาะแฟนๆบอกว่าถ้าหากแอนตี้เข้ามาดูรูปนี้ของลิซ่าเจอข้อความบนเสื้อของลิซ่าไปเนี่ยน่าจะมีกระอักเลือดเหมือนกัน เหมือนลิซ่าเนี่ยตั้งใจทำให้เห็นกันไปเลย ว่านี่คือข้อความที่ฝากถึงแอนตี้ผ่านท่าโพสแบบว่าสับๆนี้ อันนี้เนี่ยไม่รู้จริงแท้แน่นอนยังไงนะครับ แต่ว่าแฟนๆเนี่ยเห็นข้อความของเสื้อจากลิซ่าแล้ว ก็แบบนี่แหละคือข้อความที่แอนตี้เนี่ยน่าจะโดนมากๆ เป็นข้อความที่ส่งต่อแบบไม่ต้องพูดอะไรมัน Impact ในใจลึกๆ ซึ่งข้อความนี้นะครับ my lawyer can beat up your lawyer นี่เนี่ยก็แปลเป็นภาษาไทยจะประมาณว่าทนายความของฉันนั้นมีความสามารถเอาชนะมากกว่าทนายความของคุณ เป็นข้อความแซบๆที่ฝากถึงแอนตี้โดยที่ไม่ต้องพูดหรือว่าพิมพ์แคปชั่นใดๆเลยก็ตาม แต่ว่าแอนตี้เห็นแล้วถ้าหากว่าอ่านภาษาอังกฤษออกแล้วก็สามารถที่จะมีความรู้ความสามารถพอที่จะแปลข้อความนี้ได้เนี่ยก็น่าจะเจ็บใจอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นความแซบเล็กๆ ที่บาดลึกไปถึงหัวใจของเหล่าแอนตี้ น้องแอนเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ นอกจากมาคอมเมนต์แย่ๆ แต่ว่าก็นั่นแหละไม่มีความสามารถไปมากกว่านี้แล้ว ก็เจอข้อความไปเลยนะครับ my lawyer can beat up you lawyer ลิซ่าเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดอะไรตอนใส่เสื้อตัวนี้ แต่ว่าแฟนๆเนี่ยสะใจไปกันแล้วเกือบทั้งด้อมเลย ไหนใครมีความสะใจจากข้อความนี้ที่ฝากถึงน้องแอนตี้บ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แต่ที่แน่ๆเลยลิซ่าเซตนี้สวยทะลุจอออกมาจริงๆ inner ต่างๆ คือดีมากๆ ถ่ายรูปเล่นๆยังไงให้ fierce แล้วก็เป๊ะปังขนาดนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้แวะมาอัปเดตเรื่องราวเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสะใจมากๆนะครับให้ทุกคนที่ติดตามกันไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับยังไงฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ